สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ รายการคุยกับอาจารย์ใหญ่ นะครับ ผมครูแอนสันครับ
ค่ะดิฉันสุรีพรสิริมหาสาครอาจารย์ใหญ่โรงเรียนสอนภาษาพระพรค่ะ
หัวข้อในวันนี้นะครับคือ รักอัศจรรย์นะครับที่จริงครับ ในครั้งที่แล้วครับเรามีหัวข้อ ครูที่ยิ่งใหญ่ นะครับวันนี้เราจะ มีเรื่องใหม่นะครับเกี่ยวข้องกับ ครูที่ยิ่งใหญ่ของเราคือพระเยซูคริสต์เจ้านะครับครูครับ คิดว่าในโลกนี้ครับยังมีอัศจรรย์หรือไม่ครับ
ค่ะดิฉันคิดว่าปัจจุบันยังมีอัศจรรย์เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่ามีคนที่มีประสบการณ์กับเรื่องต่างๆที่เกินความเข้าใจได้เห็นการอัศจรรย์มากมาย ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าอัศจรรย์นั้นเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วก็เป็นความจริงไหม และใครทำให้เกิดอัศจรรย์นั้น แต่ว่าสำหรับดิฉันนะคะในพระเยซูคริสต์อัศจรรย์เกิดขึ้นได้และเชื่อถือได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นบันทึกไว้ในพระคัมภีร์นะคะเช่น ดาวิดฆ่ายักษ์โกลิอัทด้วยสลิงและหินก้อนเดียว ทะเลแดงถูกแหวกออก น้ำเปล่าถูกเปลี่ยนเป็นเหล้าองุ่น คนป่วยหายโรคหรือคนตายแล้วฟื้น และที่สำคัญที่สุดคือมีคนต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิต นี่เป็นเรื่องอัศจรรย์ทั้งนั้นเลยค่ะ
ใช่ผมก็เห็นด้วยครับอาจารย์ใน พระคริสต์นะครับอัศจรรย์เกิดขึ้นได้นะครับ ผมได้ยินว่าในประเทศที่ยังไม่ได้พัฒนาครับเช่น ประเทศ แอฟริกานะครับก็มีอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นเมื่อ อาจารย์ครับไปประกาศที่นั่นแล้วก็อธิษฐานให้ชาวอเมริกา แล้วก็พระเจ้าก็ทรงรักษาเขานะครับแม้ว่าก็มีบางคนนะครับก็ คือตายแล้วฟื้นด้วยนะครับ แล้วก็ผมก็ได้ยินว่าในประเทศอิสลามนะครับ ก็มีหลายๆคนนะครับก่อนที่เขาไม่เชื่อพระเยซูคริสต์เจ้านะครับพระเจ้าก็ทรงใช้ความฝันครับก็ประกาศให้เขา แม้ว่าเขา ก็รู้ว่าถ้าเขาเชื่อพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วครับ ก็จะ ถูกข่มเหงนะครับแต่ว่าเขาเพราะว่าอยู่ในความฝันนะครับเขา พบกับพระเจ้านะครับซึ่งทำให้เขา ความเชื่อก็เข้มแข็งมากขึ้นนะครับอาจารย์ครับทำไมล่ะครับในโลกนี้ยังมีอัศจรรย์นะครับก็ทำไม มีอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นครับ
ค่ะดิฉันคิดว่าอัศจรรย์เกิดขึ้นจริงนะคะ แล้วก็อัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือการฟื้นคืนพระชนของพระเยซูคริสต์นะคะ ดิฉันมีข้อพระคัมภีร์ที่อยากแบ่งปันทุกท่าน ในโรมบทที่ 5 ข้อ 7 ถึงข้อ 8 กล่าวว่า อันที่จริงมีน้อยคนนักจะยอมตายเพื่อคนชอบธรรม แต่บางทีจะมีคนยอมตายเพื่อคนดีก็ได้ แต่พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เรา คือขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้น พระคริสต์สิ้นพระชนเพื่อเรา ดังนั้นอัศจรรย์ของพระเยซูจึงเป็นอัศจรรย์แห่งความรัก เหมือนที่พระคัมภีร์กล่าวไว้ข้างต้นนะคะ ในโลกของเราที่กว้างใหญ่นี้ก็มีความรักมากมาย แต่ละคนก็จะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับความรักที่แตกต่างกันนะคะ แต่ความรักของพระเยซูนั้นเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ และมีพลัง ความรักของพระองค์ช่างอัศจรรย์ เป็นความรักที่พร้อมให้อภัย เพื่อให้เราได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ แล้วก็ทำให้ชีวิตของเราอยู่อย่างมีความหมายค่ะ
ครับผมครับอาจารย์ครับผมก็จำได้ว่า ประมาณ2 ปีที่แล้วครับหรือมากกว่าครับผม ตอนนั้นเรียนภาษาพระคัมภีร์กับอาจารย์ครับ ก็อาจารย์ก็ให้ผม ต้อง ท่องจำพระคัมภีร์หนึ่งข้อครับนี่คือ พระคำยอห์นนะครับบทที่3ข้อที่16นะครับนี่ อ่านว่าแบบนี้ครับพระเจ้าทรงรักโลกตันนี้ คือได้ ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์นะครับก็เอาตอนนี้ก็ต้อง ท่องจำนะครับหลายๆครั้งนะครับที่จริงครับพระคัมภีร์ข้อนี้ เกี่ยวกับนะครับ ความจริงให้เรานะครับคือพระเจ้าทรงแบ่งความรัก แล้วก็พระเจ้าก็ ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เสด็จมาในโลกนี้เพื่อไถ่บาปเราพระเจ้าก็ตายบนไม้กางเขนนี่คือความรักที่ยิ่งใหญ่ ของเรานะครับ
ค่ะใช่แล้วค่ะแล้วเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จเข้าสู่ความทุกข์ทรมานนะคะจากนั้นพระเยซูก็จะถูกตรึงบนไม้กางเขนเพื่อเราแล้วก็ในท้ายที่สุดพระองค์ก็จะทรงทำอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ ที่สุดในโลกเพื่อเรา ก็คือพระเยซูคริสต์ทรงฟื้นคืนพระชนม์แล้ว ถ้าพระเยซูไม่ทรงฟื้นคืนพระชนม์วันนี้เราก็จะไม่มีความหวัง เพราะว่าอนาคตเราก็จะตาย เมื่อเราตายโดยไม่ได้เชื่อพระเยซู ชีวิตของเราก็จะถูกพระเจ้าพิพากษาลงโทษตามความบาปของเรานะคะใน1โครินธ์บทที่15ข้อ14กล่าวว่าถ้าพระคริสต์ไม่ทรงถูกทำให้เป็นขึ้นมาการประกาศของเรานั้นก็ไร้ประโยชน์และความเชื่อของท่านทั้งหลายก็ไร้ประโยชน์ด้วยค่ะ
ขอบคุณครับอาจารย์ ที่จริงครับ ตอนนี้จะ ใกล้เทศกาลอีสเตอร์นะครับ แต่ว่าก่อนที่เทศกาลอีสเตอร์ พระองค์ก็ ถูกอะไรครับความทุกข์ทรมานนะครับ อันนี้ ก็เห็นว่า นี่คือไม้กางเขนที่พระเยซูคริสต์เจ้า ทรงตาย นะครับแล้วก็ข้างนี้เอาอะไรครับอาจารย์ครับภาษาไทยวิอ่านว่าอะไรไง
อุโมงค์
อุ
อุโมงค์
โอเค
อุโมงค์
ขอบคุณครับนี่คืออุโมงค์นะครับที่จริงครับมนุษย์เราครับ หลายๆคนนะครับ ถ้าเราตายแล้วครับต้องเข้าไปอุโมงค์นะครับแล้ว ก็เป็น อันนี้ด้วยใช่ไหมเราก็ตายแล้ว ใช่ไหมครับแต่ว่า พระเยซูคริสต์เจ้าแล้วครับ เขา ฟื้นคืนพระชนม์ นะครับ ก็เลยก็ ขึ้นสวรรค์ได้ขึ้นสวรรค์ได้นะครับ ก็เพราะฉะนั้นตอนนี้อุโมงค์ก็ ว่างเปล่าครับ ทำไมครับเพราะว่าพระเยซูคริสต์เจ้าไม่อยู่แล้ว พระเยซูคริสต์เจ้าฟื้น คืนพระชนม์แล้ว นะครับนี่ทำให้ผมก็คิดถึงตัวเองว่า พระเยซูคริสต์เจ้า ให้เรามีความรักอัศจรรย์เป็นพระเจ้าทรงฟื้นคืนพระชนม์ นะครับผมก็คิดว่าผมก็เป็นคนบาป นะครับไม่สามารถช่วยตัวเองได้นะครับ ก็ทำสิ่งที่พระเจ้าไม่ชอบนะครับ หลายๆครั้งนะครับ ก็แต่ว่า พระเจ้าก็ให้อภัยเราก็ ให้เรามีชีวิตใหม่เหมือนพระคริสต์นะครับ นี่คือในเทศกาลอีสเตอร์นะครับทำให้ผมก็ ใคร่ครวญ มากขึ้นนะครับ อาจารย์คิดยังไงครับ
ดิฉันค่ะดิฉันก็คิดว่า ความรักของพระเยซูก็เป็นความรักที่พร้อมยอมตายเพื่อให้เรามีความหวัง มีชีวิตใหม่นะคะความรักของพระเยซูเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข นะคะขอเพียงแค่เราเปิดใจต้อนรับพระองค์เข้ามา ด้วยใจเชื่อศรัทธาว่าพระเยซูตายบนไม้กางเขนเพื่อรับโทษบาปแทนเรานะคะแล้ววันที่3พระองค์ก็ฟื้นจากความตายนี่คือรักอัศจรรย์ค่ะ
ใช่ทุกคนครับนี่คือรักอัศจรรย์ครับทำไมอุโมงค์ ว่างเปล่าเพราะว่าพระเยซูคริสต์เจ้าทรงฟื้นจากความตายแล้ว นะครับ วันนี้เราอยากให้เรา ก็ขออาจารย์สุริพรครับอธิษฐานให้ผู้ที่อยากเชื่อพระเจ้าเพราะว่า พระเยซูคริสต์เจ้า ฟื้น จากความตายถ้าเราเชื่อพระเจ้า เราก็เหมือนพระคริสต์นะครับมีชีวิตใหม่แล้วก็มีชีวิตนิรันดร์ด้วยนะครับ
ค่ะเราจะอธิษฐานด้วยกันสั้นๆนะคะ เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ได้เสด็จมาในโลกนี้ และยอมตายบนไม้กางเขนเพื่อรับโทษ แทนเราแต่อัศจรรย์ยิ่งกว่านั้นคือพระเยซูคริสต์ได้ฟื้นคืนพระชนม์เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนม์อยู่ ด้วยเหตุนี้ถ้าเราเชื่อและวางใจในพระเยซูเราก็จะได้รับชีวิตใหม่และมีชีวิตนิรันดร์กับพระองค์บนสวรรค์ในเทศกาลอีสต์นี้ขอพระเจ้าทรงช่วยพวกเราทุกคนผู้ชมทุกท่านด้วยที่จะคิดใคร่ครวญถึงวันอีสเตอร์ว่าพระเยซูฟื้นคืนพระชนม์เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า เป็นพระเจ้าที่มีความรักที่อัศจรรย์ ขอผู้ชมทุกท่านที่จะได้รับความรักนี้แล้วก็ได้รับความรอดจากพระเยซูด้วยขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมนครับ ก็หวังว่าทุกคน ก็ได้รับ การอวยพรที่มาจากพระเจ้าในเทศกาลอีสเตอร์นะครับต่อไปครับ EP หน้าเรา ก็ใกล้ จะถึงเทศกาลสงกรานต์นะครับก็ เพราะฉะนั้นอาจารย์ EP หน้าหัวข้อของเราคืออะไรครับ
ค่ะครั้งต่อไปเราจะคุยกันในหัวข้อสงกรานต์แห่งรักนะคะโปรดติดตามเราต่อไปด้วยนะคะ
โอเคครับสงกรานต์แห่งความรักนะครับ ก็ขอพัดก็ไม่ใช่ขอพระเจ้าขอทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ